ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง
เดี๋ยวเราดูนั้น ด้าน ด้านตรงข้างแล้วเรามาดูมุมนี้บ้างนะคะทุกคน
มาอยู่ยังหวังในจำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน
อันนี้เป็นสวนด้านหน้านะคะทุกคนสวนด้านหน้าที่อยู่ตรงทำพิธีนะคะ
องค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกถึงหกทุ่มเช้ามันหุ่มตุ้มกันน้องที่สิบแปดนี้ย่อนี่หกหานั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป
อ่าวันนี้แดดถือว่าแดดไม่ร้อนมากนะคะ
สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย
อ่า
จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมาร
เขารำไปเขาจะมีความสุขแล้วเขาจะยิ้มนะ
รักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป
เอฟ ซีเขาจะยิ้มนะยิ้มนะคะทุกคน
กัดไตใดๆในโลก อย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทาน
อ้าว เอฟ ซี ก็รำด้วยนะคะน่ารักมากเลยค่ะ
ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานของพระเวสสันดร
ใครรำคนนั้นได้โชคเด้อรวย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 
อวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง
เอฟซี น่ารักมากเลยค่ะรำด้วยนะคะ
ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน
โอ้คุณแม่มาจากฝรั่งเศสนะฮะรำด้วยนะฮะ ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ เอฟ ซี ก็น่ารักนะอ่ะรำแล้วรำแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยน้อใจ
เฮ้ย เฮ้ย
ฟังเอาทอนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อม
เฮ้ย เฮ้ย
ซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน
เอฟ ซีรำนะฮะทุกคน โอ้ยคนนี้สวยฮะเวลารำยิ้มฮะ
ทุกอย่างหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่อยเอาอาเอ่ยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
เขารำไปเขาก็จะมีความสุขนะเขาก็ยิ้มฮะ สาธุค่ะ สาธุเราว่าลุงไปยืนอยู่ตรงไหนที่แท้ก็ยืนอยู่ตรงนี้นี่
หาไม่เจอป่ะ
เราก็เราก็เดินหาลุงตั้งนานที่ไหนได้ เอฟ ซี อยู่ตรงนี้นี่เองนะอู้เขาจะไปหามุมอยู่เนาะ นะ
อืมอยู่นี่พอดี
เออยืนหลบแดดตรงข้างหน้าพอดี สามบทเพลงผ่านไปค่ะ
จบแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ สามบทเพลงรำเพิ่งเสร็จเพิ่งเจอลุงช่างนะว่าลุงอยู่ตรงนี้นะเออลุงก็ใจหาที่ยืนนะ นะคะเออหน้าไม่โดนแดดด้วยโอ้ยเราเจออาจารย์อาจารย์สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ
เราต้องเจอกันทุกปีทุกปีนะครับ
เจอทุกปีค่ะยินดีค่ะยินดีต้อนรับอาจารย์ค่ะค่ะอยากให้อาจารย์มาทุกปี
วัดศรีสำราญก็เจอใช่ไหม เดี๋ยวจะไปเจอนู่นอีก
ค่ะ
อ่า วัดบ้านเดือต่อ
เออใช่เราไปวัดบ้านเดือ
เจอ สิบห้าสิบห้าวัดบ้านเดือ
ก็
เออใช่
จบไปแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวเก็บงานที่สองวันเราก็
สำหรับการรำถวาย
ครับผมก็คงอยู่นี่
ไปนู่น
องค์พ่อปู่ปาริจิต
เลยไม่กลับเลย
โอ้ดีค่ะอาจารย์
นคราชนะครับ
รอสิบห้านู่นเลย
วันนี้มากับใครบ้างตัวน้อยมาไหม
มามากันมาครับ
นางรำนะคะนางรำอย่าเพิ่งกลับนะคะ
ค่ะ
ถ่ายรูปก่อนค่ะถ่ายรูปก่อนค่ะ
ค่ะถ่ายรูปก่อนนะคะนี่ค่ะอาจารย์นะเมื่อกี้มัวแต่อยู่ที่โรงทานไม่ได้มาดูอาจารย์เลยแต่ฟัง
ฝั่งทิศตะวันออกนะคะนางรำ
ใคร
เสียงอยู่
ทุกท่านนะคะขอเชิญถ่ายรูปค่ะฝั่งทางทิศตะวันออกค่ะอย่าเพิ่งกลับนะคะ
ใครใครจะมานะครับเตรียมตัวแล้วครับ ตอนค่ำนะครับ เจอกัน
<laughs> เจอ
ตอน
แล้ว
กันตอน
ค่ำๆ
ก็
ค่ำเนาะ
แสงสีเสียง
หัวหน้านางรำท่านไหน
อุ้ยแบบ
ตะลานตา
ที่ยังไม่ส่ง
เรา
ตะการ
เอกสาร
เห็นเราเลย
ตา
นะคะขอด้วยค่ะ
ขนลุกเลยนะอาจารย์
ครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวตอนตอนค่ำเราจะจัดเต็มเลยครับ
อ่า
ค่ะ
ไปทางหน้านะครับที่หน้าโดมนะ
พร้อมมโหรีชุดใหญ่ครับ
โอ้โห
ด้านทิศตะวันออก
โมโหดี
ครับ
นะครับนางรำทุกท่านนะครับ
ชุดใหญ่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะมีการถ่ายภาพนะคะ
ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ
ไป
ขอเชิญค่ะ
นะคะสามบทเพลงนะคะทุกคน นะคะ สามบทเพลงรำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอยู่ด้านบนนะเพราะว่าลุงช่างอยู่ด้านบนเนาะ ไป
นางรำคะ ถ้าแออัดก็ขึ้นมาข้างบนได้นะคะ นางรำ
ไป
นางรำขอเชิญขึ้นข้างบนค่ะ ขึ้นข้างบนสองร้อย ขึ้นให้เต็มเลยค่ะ ขึ้นมาค่ะ
จะมีการถ่ายภาพนะทุกคน ถ่ายภาพนะ
อ่ะขึ้นมาเต็มแล้วก็ค่อยหยุด ค่ะ ได้
มีการถ่ายภาพ เออ นี่นี่นี่มาทางนี้บ้างนะพี่ เราได้ center แล้วพี่น้อง โอเคป้าสวยสวย อุ้ยต้นคัดมอนมันขึ้นไปอย่างเงี้ย
นั่งนั่งดีกว่า
สวยมากสวยมาก
จะนั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเอ็นเสียนเห็นเสียนองค์ปู่ด้วย นั่นเองนะคะเพราะเราจะแปลงร่างนะทุกคนอ่าเราจะแปลงร่างเปลี่ยนใส่กางเกงนะฮะจะเราเปลี่ยนเสื้อองค์พ่อปู่นะใส่เสื้อธรรมดาที่เราจะลุยงานก็คือเคลียร์พื้นที่นะคะอีกครึ่งวันหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะแต่งตัวสวยๆอีกรอบหนึ่งเอาคงไม่สวยก็ต้องใส่เสื้อองค์ปู่เหมือนเดิมละค่ะนะคะจ้ะนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะขอบพระคุณนะคะคุณเอ่อ เอฟ ซี ทั้งท่านนะคะที่เดินทางมานะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะจ้ะ อ่ะไปทุกคน อ่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณแอดมินนะคะที่ดูแลช่องนะฮะ เอ้าโอ้โหเสียงคุณคุณฮะคุณแม่นะฮะคุณแม่อัมพรนี่เองนะฮะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะนี่นี่นะคะ
โทษนะโทษโทษ
นะเราก็ชาวบ้านก็ดีใจนะได้มีรายได้นะในการรำด้วยนะคะค่ะ
ขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์นะคะขอเชิญนะคะท่านที่มาร่วมงานนะคะด้วยองค์ปู่
นะ นะนี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะไม่ต้องพูดมากอย่าแอน
นี่ค่ะเอ่อหน้าหน้าจริงฮะนี่หน้าจริงตัวจริงเสียงจริงนะคะจ้ะคุณแม่ก็มีของมาฝากพวกเราด้วยเมื่อวานนี้นะคะ
นี่จะแนะนำลูกชายให้รู้จัก
ลิปสติก
เอ๊ะเอ๊ะ
อ่ะลูกชาย
นี่
อันนี้ลูกชายเหรอคะเนี่ย
นี่ลูกชาย
โอ้
ลูกหลงลูกหลง
ลูกชาย
พิธีกรและลุงพลนี่
ฮะ
ลูกหลงเนี่ยคนเนี้ย
ลูกหลง โอ
เนี่ยเขา
ก็
้
จะยกสมบัติให้แล้วตะกี้เดินตามกันมาคุยกันอยู่
พี่อนุวัฒน์นะครับไปซื้อของอยู่เนาะ นะ
ป๋าป๋า
เขา
ครับเย็น
ป๋า
บอกว่าแปด
นี้ก็จะมี
ป๋าจะยก
สิบล้านที่
การ
สมบัติให้ใคร
เหลือ
พูดภาษาจีนอะไร
นะครับ
เอ้าจริงเหรอ
พูดว่าฮะ
ตึงนั่งอ่ะตึงนั่งอ่ะ
แสดง
อ๋อเออ
ของ
ตึงนั่งอ่ะภาษาจีนพูดไม่เป็นหรอ
นักแสดงทีมต่างๆนะครับที่จะ
อ๋อได้นิดหน่อยแต่พูดไม่ได้ประโยคเยอะ
แสดงถวายพ่อปู่ตอนเย็นนะครับ
ไปกินข้าวมา
ท่านใดที่สะดวกนะครับก็ยิน
เออเสียเสียอาปา
คนเข้าแถวแล้ว
เสียเสีย
ขอเชิญนะครับร่วม
เสียเสีย อ่า อ่าเจิ้นเกาซิ่งเจิ้
เสียเสีย
นะครับ
นเกาซิ่ง เออ
ถวายบายศรีองค์
ของเราละ
อาปาเจิ้นเกาซิ่งเจิ้นเกาซิ่ง
พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับตอนเย็นนะครับ
อ่า เออวอวอวอเจียววอเจียวแอนแอนเฟมิลี่ อ่าซื่อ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 
เอียเมียเอียเมีย
ค่ะ ได้นิดหน่อยได้นิดหน่อยพอพอพอไปไปวัดไปไปมาได้นะทุกคน เอาอะไรอะไรหัวเราะอะไรคะ
อย่า จริงๆแล้วพูดภาษาเขมรแล้วเขาก็รู้เรื่อง
อ่าพูดภาษาคแมรแล้วเหรอ
อ่า อ่าเนี่ย
อ๋อเอออาเตียเดี๋ยวโฮบายเฮ้ยอ่ะอาเตียโฮบายเฮ้ย
อาเจีย อาเจียเขาพูดภาษาเขมร อ่า อ่าเจี๊ยเจี๊ยเจี๊ยแล้วอ่ะ
โฮโฮบายเฮ้ย
ย่า
吃饭吃饭了吗？吃
出出咗啦
呃吃吃饱了吃饱了呃饭饭饭的好吃吗？饭的好吃吗？
好吃好吃
好吃哦，他厨师还有多人的，
อ๋อ โอ้ ไปกันใหญ่ละ
嗯嗯，เอ้า
โอ้ยิ่งพูดยิ่งยิ่งพูดยิ่งเป็นยิ่งพูดยิ่งเก่งเลย
อะไรอะไร ป๊าป๊า今年岁，爸爸今年岁，啊，爸爸爸爸เขิน
อ่า
เออ
กันเนี่ย
ป๊าป๊า今今年岁今年岁
อันนี้ อันนี้เขาเจ๊
อีมึงนึกคุยหวย
อ่ะ
เจ๊จิ๋วว่าอะไร
อืมอ่าป๊าป๊า说说中中文语可可以说中文语คือมา
เอ๊ะ
เจ็ดสิบเก้า
可可以吗
เจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้า
อ๋อเจ็ดสิบเอ้ยโอ้ไต้หวันมาเว้ยเออเราเรา
เลขอันเลขอัน
我我我说中文语，爸爸说泰国语，โอ้很好很好
ได้กันดิตั้ง
เออ
กันนะ
很好
ของอาเตียเลขอัน
เลขอันเจ็ดสิบเก้าเลขอัน
เออเจ็ดสิบเก้าเลขอ่ะอ้าวแม่เจ็ดสิบเก้าเลขอ่ะแล้วแม่บอกเขาเรียกว่าบูธนะคะใครที่มาที่งานก็จะได้ซื้อเสื้อนะคะเสื้อนี้มีสีชมพูสีเขียวสีมีเจ็ดสีนะคะทุกคนแล้วมีปฏิทินด้วยนะคะปฏิทินนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่จองจากแอดมินหรือซื้อจาก
ส่วนโรงทานนะครับโรงทานที่มานะครับตรงไหนที่ว่างนะครับสามารถนำโรงทานลงได้ก็
เอ่อแอดมินสั่งซื้อเสื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะก็ ฝากด้วยนะคะ เอฟซีทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ
นะครับ
นะคะก็พอที่จะพูดได้ค่ะจงหวนวีนะคะพูดได้นิดหน่อยค่ะสัวอีเตียนเตียนนะทุกคนนะคะก็ไม่ได้เก่งมากนะคะพอที่จะไปประเทศจีนได้พอที่จะไปแล้วได้ข้าวกินฮะไม่ตกเครื่องบินนะคะเฟยจีเอ่อสร้างเฟยจีเอ่อเสียเฟยจีขึ้นเครื่องบินลงเครื่องบินได้อะไรประมาณนี้นะคะเเออเออเชื้อสัวจ้านาลีอะไรงี้ได้อยู่นะคะจ้ะนะคะ
ลงได้เลยนะครับ
แต่ว่าถ้าให้พูดเยอะคำประโยคอื่นๆนะไม่ได้ค่ะทุกคนนะคะและก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะนะคะ